สวัสดีค่ะ อุพรทิพานะคะ จากทีมงานเสน่ห์รถบ้านค่ะ เสน่ห์รถบ้านที่สุดของมาตรฐานรถบ้านมือสองแห่งเมืองปทุมธานีนะคะ เรามีรถยนต์สวยๆนับร้อยคันให้คุณได้เลือกกันเลยนะคะค่ะ ก่อนอื่นที่พี่อุจะพาลูกค้าเข้าไปดูรถนะคะ พี่อุขอแนะนำสถานที่นิดนึงค่ะว่าเสน่ห์รถบ้านของเรา มีด้วยกันอยู่กี่สาขาและตั้งอยู่ที่สาขาใดบ้างนะคะ สาขาที่1นะคะก็คือสาขาที่พี่อุยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะตั้งอยู่ที่ถนนติวานนท์ทางไปนิคมบางกะดีค่ะ ส่วนสาขาที่2นะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนซ่อมสร้างทางไปรังสิตค่ะเสน่ห์รถบ้านของเรานะคะ ทั้ง2สาขามีรถยนต์ให้เลือกมากกว่า 100 คันค่ะ โดยที่ลูกค้านะคะสามารถที่ จะเข้าไปชมและเข้าไปเลือกซื้อได้ทั้ง2สาขานะคะ วันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นที่ทางเสน่ห์รถบ้านของเราได้จัดให้กับลูกค้า ต้องบอกเลยว่าถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่ ๆ เลยค่ะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นที่พี่อูจะพาลูกค้าเข้าไปชมรถนะคะ พี่อูขอแจ้งนิดนึงค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ไม่สะดวกจะเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้ที่เพจเสน่ห์รถบ้าน หรือโทรมาได้ที่เบอร์พี่อุนะคะ เราสามารถที่จะนำรถไปให้ลูกค้าดูถึงบ้านพร้อมกับจัดไฟแนนซ์เลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้าโอนจองแล้วก็เตรียมเอกสารสำหรับขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะรถที่พี่อุจะพาลูกค้าไปชมบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบรถกระบะ แบบใช้งานง่ายๆ ขับขี่ง่าย ๆ เลยค่ะ รถคันนั้นจะเป็นรถอะไร เดี๋ยวพี่อุพาไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ รถที่พี่อุจะพาไปชมนะคะ เป็น Toyota Hilux Vigo Champ 4 ประตู 2.5e เกียร์ออโต้ปี 2013 คันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อูจะพาไปดูนะคะว่ารูปโฉมของเขาจะเป็นรูปโฉมยังไงบ้าง body ของเขาจะเป็น body ยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่หน้ารถก่อนเลยนะคะ ค่ะ วีโก้4ประตูคันนี้ต้องบอกเลยว่าโฉมนะคะ จะเป็นโฉมของ หน้าแชมป์นะคะ ทางด้านหน้ากระจังข้างหน้านะคะจะมีตาโตโยต้านะคะ มาพร้อมกับหน้ากระจังโครเมียมค่ะ ค่ะ แล้วส่วนไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟ multi-reflector ค่ะ แล้วส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเก่าเขาจะใส่สปอยเลอร์ไอ skirt มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมอะไรเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงคะโฉมหน้าแชมป์ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ แล้วส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์หรือที่เรียกว่าจมูกค่ะ ด้านตรงนี้นะคะ เขาจะระบายความร้อนค่ะ ในการขับขี่เวลาลูกค้าขับขี่รถเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะระบายความร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันนะคะ ว่าเจ้าโฉมแชมป์คันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะค่ะเรามาดูทางด้านล้อค่ะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะมาพร้อมกับดิสนาค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่ารถ วีโก้แชมป์4ประตูคันนี้จะเป็นเครื่อง VN Turbo นะคะ VN Turbo แรงม้าเขาจะอยู่ที่ 144 แรงม้าค่ะจะช่วยในการประหยัดน้ำมันสำหรับการประหยัดน้ำมันของรถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ นะคะ เครื่อง VN จะค่อนข้างประหยัดน้ำมันอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน กระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างค่ะจะเป็นสีโครเมียมค่ะเพิ่มเติมมาด้วย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ส่วนทางด้านมือเปิดนะคะมือเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะลูกค้าเก่าก็จะใส่ที่บังแดดมาให้แล้วนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านคนนั่งค่ะ แล้วเพิ่มเติมมาด้วยที่ราวบันไดนะคะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถตัวสูงค่ะเป็นตัว PRERUNNER นะคะเวลาขึ้นรถจะสามารถทำให้คล่องขึ้นตัวขึ้นอีกค่ะเพราะว่าเรามีราวบันไดเพิ่มเติมมาอีกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน คัสซีกันนะคะ ต้องบอกเลยว่า รถคันนี้เดิมมากๆนะคะแชสซีก็คือตัวเดิมเลยไม่มีรอยตัดต่ออะไรทั้งสิ้นรถคันนี้รับประกันเดิมๆทั้งคันค่ะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอุบัติเหตุอย่างที่บอกนะคะเสน่ห์รถบ้านของเรายินดีคืนเงินในกรณีลูกค้าออกรถกับเราไปแล้วเช็คเจอว่ารถมีอุบัติเหตุมีชนเรารับคืนเลยค่ะ นะคะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยโลโก้ของ PRERUNNER ค่ะซึ่ง PRERUNNER ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงค่ะเขาจะบ่งบอกมาแล้วแล้วรถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝาท้ายกันบ้างนะคะทางด้านท้ายนะคะก็จะมีโลโก้ของ Toyota ค่ะ แล้วรถคันนี้จะเป็นตัว E นะคะตัว E ก็คือจะเป็นตัวรองท็อปค่ะ เพิ่มเติมมาที่ไฟท้ายดวงที่3นะคะไฟเบรกอะค่ะดวงที่3ค่ะ ค่ะมาพร้อมกับ กันชนหลังนะคะ กันชนด้านท้ายค่ะ เดี๋ยวพี่อู๋จะเปิดทางด้านแม็กไลเนอร์ให้ดูนะคะว่ารถคันนี้ ต้องบอกเลยว่า ไม่ค่อยเน้นบรรทุกเท่าไหร่ค่ะรถคันนี้จะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้อยู่ติดกับบ้านนะคะ ซึ่งแม็กไลเนอร์ของเขาเนี่ยก็คือจะแบบเดิมๆมากๆไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ บอกเลยว่าถ้าดูตรงนี้ ค่อนข้างเดิมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะน็อตนะคะหัวน็อตไม่เคยขยับนะคะน็อตเดิมค่ะอย่างนี้นะคะ ไม่เคยขยับเลย เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ เดิมทุกจุดค่ะ ซึ่งอันนี้อย่างที่พี่อูบอกเสน่ห์รถบ้านของเรานะคะ เน้นรถบ้านรถเดิมนะคะ อย่างเช่นสโลแกนของเสน่ห์รถบ้านก็คือรถสวยตรงใจไมล์แท้ ซื้อที่ไหนไม่ได้ก็คือซื้อที่เสน่ห์รถบ้านของเราที่เดียวค่ะ แล้วเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือลูกค้า ติดกล้องหลังเพิ่มเติมมาให้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วตัว E จะไม่มีนะคะ แต่อย่างที่บอกลูกค้าค่อนข้างรักษารถดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นเสาวิทยุค่ะ เสาอากาศค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่อูจะพาไปดูภายในรถนะคะ ว่าภายในรถ เขาจะมีออปชั่นและ มีปุ่มเสริมอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ภายในรถคันนี้นะคะ จะเป็นภายในสีดำค่ะ ซึ่งปกติต้องบอกเลยว่ารถปี 13 นะคะ ภายในจะเริ่มต้นด้วยสีครีม แต่รถคันนี้เป็นภายในสีดำนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีกุญแจให้อยู่ 1 ชุดค่ะ เดี๋ยวพี่อูสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกเลยว่า หน้าคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นหน้าคอนโซลสีดำค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ ก็คือปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ค่ะ ส่วนปุ่มด้านล่างนะคะ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ในลักษณะที่เราเล่นเครื่องเล่น DVD นะคะ เราสามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงรับเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วดูนะคะคอนโซลด้านหน้าเขาจะทำมาเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นภายในสีดำเขาจะทำมาแบบดูแบบสปอร์ตและดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ ส่วนด้านเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกมาเลยว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างที่แบบ คือดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการใช้รถที่แบบ คล่องตัวขับง่ายขับสบาย ต้องบอกเลยพี่อุ๊บอกเลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 120,813 กิโลเท่านั้น ถ้าเทียบกับรถที่อยู่ลักษณะประมาณ 8 ปีแล้วพี่อุ๊ถือว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมากๆนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ จะเป็นระบบเบรก ABS ค่ะ เพิ่มเติมด้วยที่ถุงลมนิรภัย 2 ลูกนะคะ จะเป็นด้านคนขับที่พี่อูนั่งตรงนี้ แล้วก็จะมีอยู่ 1 ลูกด้านคนนั่งนะคะ แล้วก็จะมีลำโพงให้นะคะ2จุดนะคะ อยู่ด้านหน้าค่ะ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ส่วนกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้อยู่ทุกบานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ระบบก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่นะคะ ภายในค่อนข้างคือต้องบอกเลยว่าโอ้โห สวยมากๆค่ะ 80% ขึ้นเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มองหารถกระบะใช้งาน ขับขี่คล่องตัวขับสบาย ประหยัดน้ำมัน บอกเลยว่า Toyota Hilux Vigo โจทย์ลูกค้ามากๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างหน้าเครื่องกันนะคะ ว่าหน้าเครื่องรถคันนี้จะเดิมขนาดไหนค่ะ ไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเปิดรถแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้ากันนะคะ ว่ารถคันนี้จะสวยงามขนาดไหน นะคะ ดูนะคะดูทางด้านหน้าค่ะคานหน้านะคะจะเป็นคานหน้าเดิมนะคะถ้ารถเป็นคานหน้าเดิมจะมีตัวเลขนะคะบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ อยู่ที่เลขอะไรนะคะคานหน้าเขาจะชี้แจงตรงนี้เลยค่ะน็อตนะคะจะเป็นน็อตเดิมค่ะ ค่ะคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะคือต้องบอกเลยว่าเดิมมากๆส่วนด้านหน้านะคะอย่างที่บอกตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ABS นะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะขอบยางก็คือจะเป็นขอบยางเดิมค่ะ เวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะนิ่มมากๆเลยค่ะ ค่ะส่วนแผงกันความร้อนนะคะก็มาคู่กับตัวรถค่ะ อย่างที่พี่อู๋บอกนะคะรถประมาณ8ปีแล้ววิ่งน้อยขนาดนี้ แล้วดูภาพรวมๆแล้วรถค่อนข้างที่จะแบบว่า คือต้องบอกเลยว่าลูกค้าเก่าค่อนข้างรักษารถได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วส่วนเรามาดูทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี้ตัวเพจนะคะ เพจตัวนี้ก็จะเป็นเพจเดิมค่ะซึ่งจะชี้แจงว่ารถคันนี้ผลิตอยู่ที่คศอะไรซึ่งรถคันนี้ก็คือจะผลิตอยู่ที่คศ2013นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดคือเดิมมากๆเลยค่ะ แล้วส่วนตัวนี้นะคะสติกเกอร์มอกนะคะก็ยังคงเดิมอยู่ค่ะยังไม่มีรอยแกะยังไม่มีรอยพ่นสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ารถคันนี้คือ เดิมมากๆค่อนข้างเดิมมากๆเลยค่ะลูกค้าที่มองหารถ4ประตูเกียร์ออโต้ไม่ควรพลาดรถคันนี้นะคะแล้วสำหรับป้ายภาษีของรถคันนี้นะคะจะขาดอยู่ที่ปี 2565 ค่ะ ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมเพียงแค่ไปจ่ายค่างวดอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเสน่ห์รถบ้านของเราก่อนจะที่ลูกค้าจะรับรถเราจะมีการตรวจเช็ครถให้อยู่แล้วค่ะเบื้องต้นนะคะทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องระบบไฟนะคะระบบเครื่องเราเช็คให้อยู่แล้วค่ะแล้วอย่างที่บอกนะคะเราจะการันตีเครื่องเกียร์อยู่ที่ 10,000 กิโล1 ปีนะคะแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนค่ะซื้อรถกับที่เสน่ห์รถบ้านนะคะได้ทั้งรถดีได้ทั้งคุณภาพเลยนะคะ รถ Toyota Vigo คันนี้นะคะเสน่ห์รถบ้านของเราเสนอขายให้ลูกค้าในราคาเพียง 499,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่งวดละ 10,000 กว่าบาทนะคะ แต่ณวันนี้เสน่ห์รถบ้านของเรามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่จองรถในเดือนสิงหาคม เสน่ห์รถบ้านของเราจะช่วยลูกค้าผ่อนอยู่ที่ 4 เดือนนะคะ ผ่อนคนละครึ่ง 4 เดือนค่ะในกรณีรถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 10,000 เสน่ห์รถบ้านของเราช่วยผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็ผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาทในระยะเวลา 4 เดือนค่ะ ซึ่งเสน่ห์รถบ้านของเราจะช่วยผ่อนตั้งแต่ปีนี้ไปถึงปีหน้ากันเลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับโปรโมชั่นที่เสน่ห์รถบ้านเสนอขายให้กับลูกค้านะคะ ต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอก อยากได้รถสวยรถเดิมให้นึกถึงที่เสน่ห์รถบ้านของเราที่เดียวค่ะ แล้วอีกเคสหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะตอนนี้นะคะเสน่ห์รถบ้านของเราจะมีบริการให้ลูกค้าจองออนไลน์นะคะ แล้วเราจะนำรถนะคะไปให้ลูกค้าดูถึงสถานที่พร้อมกับไฟแนนซ์เลยค่ะจัดเอกสารได้เลยค่ะในวันรับรถถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเสน่ห์รถบ้านของเรายินดีบริการให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะเป็นไงคะทั้งรถทั้งเงื่อนไขทั้งโปรโมชั่นไม่มีที่ไหนเด็ดกว่าที่เสน่ห์รถบ้านของเราแล้วค่ะแล้วโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีเครดิตนะคะไม่เคยมีประวัติผ่อนใดๆทั้งสิ้นรับเงื่อนไขกันไปเลยค่ะฟรีดาวค่ะพร้อมกับลูกค้าที่มีประวัติผ่อน1ปีขึ้นไปจะรับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% ค่ะจากที่ผ่อนเดือนละ 10,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 9,000 กว่าบาทค่ะสำหรับลูกค้าที่ได้เงื่อนไข ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเจ้าโตโยต้าคันนี้สามารถโทรมาได้ที่เบอร์พี่อุนะคะ 062-659-6642 ค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าต้องการจะสอบถามเป็นรถรุ่นอื่นนะคะเสน่ห์รถบ้านของเรามีให้เลือกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์รถ SUV นะคะหรือว่า รถแคปนะคะรถหัวเดียวนะคะสำหรับบรรทุกใช้งานเสน่ห์รถบ้านของเรามีให้เลือกมากมายค่ะเพียงแค่ลูกค้าเปิดใจยกหูโทรเข้ามาที่ 062-659-6642 ติดต่อพี่อุนะคะพี่อุยินดีให้บริการตลอดเวลาค่ะแล้วเสน่ห์รถบ้านของเรานะคะจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 18 น.ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุดกันเลยนะคะและสำหรับเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาไม่ว่าจะมีการติดล่าช้า การเคลียร์ประวัติไปแล้วถ้าลูกค้าไม่แน่ใจว่าสามารถออกรถได้ไหมอย่างที่บอกค่ะ ยกหูโทรหาพี่อุอย่างเดียวค่ะ 062-659-6642 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสค่ะ ออกรถที่เสน่ห์รถบ้านเราจะมีเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ ช่วยลูกค้าช่วยกันจัดทุกคันดันทุกเคสไปเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ซื้อรถที่ไหนไม่ได้ มาซื้อที่เสน่ห์รถบ้านของเราที่เดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่อูต้องขอตัวลานะคะ วันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ ว่าพี่อูจะพาลูกค้าไปดูรถอะไรกันนะคะ แล้วอย่างที่บอกสนใจเป็นรถรุ่นอื่น อย่าลืม ทักเข้ามาที่เพจเสน่ห์รถบ้านหรือโทรหาพี่อูได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ